สวัสดีครับพบกับผมกี้นิกเกอร์นะครับ อ่า แล้ววันนี้ผมก็จะมาโชว์เกนบอส ไอสัตว์ออกมาดิเหี้ยเฮ้ย ไอเหี้ยออกมาเลยเอ้าไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว เออ ว้า ออกมาแล้ว ใช้ปืนฉลามแม่งสัตว์ ยิงแม่งเลยโอ้ยรถรถกี่ละ ห้าสิบกว่าแล้วโอ้โห เฮ้ย มึงตายสัตว์เหี้ย ไม่ไม่สะใจอะ ปืนไฟแม่งเลยสัตว์ แปลงร่างเฮียเป็นซูเปอร์แมนนะมึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟันนี้ไม่ฟันเหลืองไอ้สัตว์เออ หัดแปลงฟันซะมันก็ดีนะ ไอ้เหี้ย ว้าวไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก เออตัวเล็กแปลงร่างด้วย ใช้แม่งไอ้เหี้ยเรนโบว์รอสแม่งเลยสัตว์ เออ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 โอ้จุงเออเอ้ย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 ไม่ นี่ตาฟูรี่หน่อยมึงเออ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 แปลงร่างเลย เป็นไงครับท่านมันแปลงร่างแล้วโอ้โหไม่เห็นไม่เห็นจะน่ากลัวอย่างที่คิดโอ้โห อ่ะ ต่อไปครับเป็นตาเอาจริงแล้วนะครับ นะอันนี้เอาจริงแล้ว ลองเกียนใช้ดาบดู สวัสดีพวกเราชาวเกียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัสดุด นี่ไอ้เหี้ยโอ้ กะจะไม่ให้โดนตีไอ้เหี้ยหือ แม่งยิงพูดแม่ง เสียสดแม่งเลย บวกบวกบวกอย่างเดียวครับบวกอย่างเดียว สถานะคือบวกสถานะคือบวก เออเออเออโอ้ย ธนูเพื่อยอมใจหน่อย จึกจึกจึกโอ้เย่ชนะ แบบขาดรอย